สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ครับเพื่อนๆ เมื่อประมาณ 25 วันที่ผ่านมานะครับ ทุเรียนของสวนสบายๆเนี่ยผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปให้ แต่ละต้นก็ ประมาณต้นละ1กิโลบ้าง 2 กิโลบ้าง แตกต่างกันตามขนาดของต้นนะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยสูง 3 เมตรกว่าแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปประมาณต้นนี้ก็ 3 กิโลกรัม เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ ส่วนยี่ห้ออะไรเนี่ยผมเคย ถ่ายเพื่อนๆชมอยู่หลายคลิปทีเดียวครับ ก็ใส่ยี่ห้อเดิม อยู่ตลอดครับ บางครั้งก็ ทำปุ๋ยอินทรีย์ ใช้เองด้วยนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผ่านมา 20 กว่าวันเนี่ยก็ ให้ยอดใหม่เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ <laughs> เต็มไปหมดเลยครับ 20 กว่าวัน 25 วันใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หลังจากนั้นถ้านับจากวันที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ 12 วันครับ ก็ใส่ปุ๋ยเคมี สูตรเสมอ 15 3 ตัว ใส่ซ้ำไปอีก ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ ครึ่งกำมือบ้าง 1 กำมือบ้าง 2 กำมือบ้าง อย่างต้นนี้เนี่ยก็ประมาณ 2 กำมือครับเพื่อนๆ ปุ๋ยเคมีนะครับ 2 กำมือ ต้นใหญ่แล้วสูงประมาณ 3 เมตร ต้นเล็กๆเนี่ย ถ้าสูงประมาณแค่ไม่เกิน 1 เมตรเนี่ย อายุ 1 ปีกับ 10 เดือนครับเพื่อนๆถ้าสูงไม่เกิน 1 เมตรเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมี อย่างสูงเนี่ยไม่เกินครึ่งกำมือครับเพื่อนๆ ถ้าสูงเม็ดเศษๆไม่เกิน 2 เม็ด อาจจะประมาณ 1 กำมือครับ นี่เป็นต้นหนึ่งนะครับที่แตกยอดใหม่ออกมาได้ดีทีเดียวครับ ใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ใส่ทั้งปุ๋ยเคมี <laughs> ผมพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนวันนี้เนี่ย มันมีประเด็นบางประเด็นนะครับที่เป็นข้อพึงระมัดระวัง ในการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ บางต้นเนี่ยถ้าต้นมันโตแล้วนะครับ ก็ แตกยอดได้ดี ให้ยอดใหม่ที่สวยงามบางต้นก็เพิ่งแตกออกมา อย่างต้นนี้เนี่ยก็เพิ่งแตกยอดออกมาครับ สวยทีเดียว <laughs> ต้นนี้ก็สูง นู่น3 เมตรแล้ว ยังไม่ได้ตัดยอด ต้นก่อนหน้าเนี่ยตัดยอดไปแล้วจะตัดอีกครั้งหนึ่งครับ ยอดของมันเนี่ยผมจะตัดอยู่เรื่อยๆนะครับผ่านไปสัก 3-4 เดือนผมก็ตัดครั้งหนึ่ง คุมส่วนสูงไม่ให้สูง <laughs> ส่วนต้นนี้เนี่ยอุ้ยตอนนั้นเนี่ย แตกยอดซะเยอะแยะเลยครับ พูดง่ายๆว่ามีแต่ยอด <laughs> ดูเพื่อนๆมันมีแต่ยอดจริงๆครับเป็นยอดใหม่แตกออกมาใหม่ เขาเรียกว่าประมาณนี้ก็เพสลาด ไม่เขียวเข้ม และก็ไม่ถึงกับอ่อนมากเกินไป แล้วแตกเยอะมากเลยครับต้นนี้เนี่ย ยอดแต่ละยอดเนี่ยส่งผลทำให้ปลายยอดเนี่ยโค้งลงเลยครับ ใบมันใหญ่ครับเพื่อนๆดูแต่ละใบเนี่ย ใหญ่มากเลยครับ <laughs> ปลายยอดปลายกิ่งเนี่ย โน้มโค้ง ลงเกือบทุกยอดเลยครับ ถ้าอยากได้ใบใหญ่ๆก็ ทำแบบผมว่านะครับ เมื่อต้นทุเรียนใบมันเขียวเข้ม หรืออาจจะเหลืองก็ได้แต่เข้มหนา ใส่ปุ๋ยไปเลยครับ อาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมีตามที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่เป็นประจำ ใส่ไปอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ย จะทำให้ทุเรียน ได้ยอดใหม่ ออกมาสมบูรณ์สวยงาม เกินคำบรรยาย <laughs> ต้นนี้ยอดก็เพิ่งแตกครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของต้นทุเรียนแต่ละต้นนะครับ มันแตกยอดไม่พร้อมกัน นะครับเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับความพร้อม สะสมอาหารมากน้อย แตกต่างกัน ก็จะแตกยอด ไม่พร้อมกันครับ ผมพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนในวันนี้เนี่ย มันมีข้อพึงระมัดระวังในการ ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่นะครับ บางต้นเนี่ยต้นยังไม่ใหญ่มาก ผมอาจจะใส่ปุ๋ยเคมี <laughs> เยอะไป หรืออย่างไรไม่ทราบนะครับ นี่อย่างต้นนี้เนี่ย ยอดมันก็แตกออกมาใหม่ นู่นแตก ปลายยอดนี่โค้งงอ ยอดก็สมบูรณ์ แต่ใบครับ ใบเก่าๆเนี่ย <laughs> ร่วงไปเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะสัก 60-70% น่ะ ร่วงไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีในปริมาณที่ มากเกินไปเนี่ย จะส่งผลให้ทุเรียนนอกเหนือจากแตกยอดออกมา ใบเก่าๆของมันเนี่ยจะร่วงเร็วมากครับเพื่อนๆไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ ต้นนี้ผมเห็นว่ามันสูง2 เมตรกว่าผมก็อาจจะให้ปุ๋ยเคมี <laughs> เยอะไปนิดนึง <laughs> โอ้ ระวังนะครับเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะไปเนี่ย ใบเนี่ยร่วงเลยครับ เดี๋ยวจะพาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้เนี่ยก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยใบดกเยอะทีเดียวครับ อุ้ยแต่แตกยอดใหม่ออกมานี่ ยอดใหม่เนี่ย เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ แต่สิ่งที่เป็นผลสืบเนื่อง ต่อเนื่องกันมา เราได้ยอดใหม่ เยอะก็จริง แต่ใบ เก่าๆ ร่วง ทิ้งหมดเลยครับ ผมกล้ายืนยันกับเพื่อนๆนะครับว่ามันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการใช้ปุ๋ยเคมี เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย นานๆครั้งผมจะใส่ปุ๋ยเคมีครั้งหนึ่ง ผมก็ระมัดระวังอยู่นะครับว่าเอ้ย ต้องใส่ไม่มาก ใส่เยอะไม่ได้เด็ดขาด <laughs> บางทีก็กำแล้วก็ซัดไปซัดไป เผลอ <laughs> อยากให้มันงามเร็วๆ เพื่อนๆหลายท่านก็จะทำแบบผมนี่แหละครับ อยากให้มันงามเร็วๆ ก็ใส่ปุ๋ยไปเยอะๆ แต่ผลที่ได้มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ใบจะร่วงไปเลยครับ ใบเก่านะครับ แต่ก็จะได้ยอดใหม่ มันจะฟื้นกลับคืนมาอยู่ครับ แต่ ผมเคยประสบด้วยตัวเองนะครับ ถ้าต้นทุเรียนยังไม่โตมากเนี่ย เราใส่ปุ๋ยเคมีเยอะไปเนี่ย แทนที่มันจะเจริญเติบโต แตกยอด เจริญขึ้น มันอาจจะส่งผลตรงกันข้ามก็ได้นะครับ ใบเก่าร่วงหมด ใบใหม่ที่ใหญ่โตออกมาแตกใหม่ ก็ไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่ เนื่องจากใบมันยังอ่อน ปรุงอาหารก็ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ ถ้าไม่ทุเรียนมันโตช้าไปเลยครับ มันอาจจะส่งผลในทางกลับกันก็ได้นะครับ ผมเคยเจอครับเพื่อนๆ ใบร่วงหมด ปลายยอดเหี่ยวไปเลย <laughs> ยอดใหม่ที่เกิดออกมา ก็พลอยเหี่ยวไปด้วย ร่วงไปด้วย ปุ๋ยเคมีเยอะไปไม่ดีครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อก่อนเนี่ย ใบแน่น ใบหนา ใบเต็ม ใส่ปุ๋ยเคมี ผมว่าผมใส่ไม่มากแล้วนะครับ ใบเก่าก็ยังโอ้ยพากันร่วง <laughs> แต่ในขณะเดียวกันก็แตกยอดใหม่ครับเพื่อนๆ นู่น โดยเฉพาะยอดของมันโดยตรงยอดธงเนี่ย แตกอวบอ้วนจนโค้งงอเลยครับเนี่ย <laughs> มันหนักครับ มันหนัก แต่ใบเก่าร่วงครับ ความสำคัญของการคำนวณปริมาณปุ๋ยเคมีในการใส่ให้กับต้นทุเรียน ผมเคยลงคลิปไว้นะครับว่า ถ้าต้นสูงไม่เกิน 1 เมตร ใส่เท่าไหร่ ช้อนโต๊ะเดียวนะครับ ก็พอ <laughs> ถ้าต้นสูงไม่เกิน2 เมตร สัก1กำมือ ถ้าสูง3 เมตรแล้ว ก็อาจจะใส่2กำมือ แต่ถ้าเกินอัตราส่วนที่ผมเคยทดลองแล้วก็เคยบอกไว้นะครับความเสี่ยงจะสูงมากเลยครับเพื่อนๆใส่ไปปุ๊บเนี่ยไม่ถึง20วันครับ <laughs> ใบทุเรียนเนี่ยจะร่วง <laughs> ต้นนี้ใบก็ร่วงครับ ดูเพื่อนๆร่วงเพียบ นี่ แต่มันก็ให้ยอดใหม่ครับ โน่น ยอดใหม่มันเนี่ยอู้เยอะแยะเลยครับ บางยอดก็ ใบก็เขียว ขึ้น เขียวขึ้นแล้วครับ แต่บางยอดก็ยังสีทอง อาราม ยังกับทองคำ <laughs> พึงระมัดระวังไว้นะครับเพื่อนๆ ในการใส่ปุ๋ยเคมี อย่าใส่มากเกินไป ต้นนี้เนี่ยมียอดธง เป็นยอดคู่ขึ้นไปนะครับ ผมเลยตัดไปยอดหนึ่งครับเพื่อนๆนี่เนี่ย ยอดเนี่ยมันขึ้นคู่กับต้นนี้ ขึ้นคู่กับยอดนี้ ผมก็เลยตัด ยอดนี้ทิ้งไปให้เหลือยอดเดียวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นหนึ่งเอาต้นไหนดี ต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ใบหนาแน่น หลังจากใส่ปุ๋ย เคมี ยอดใหม่ก็แตก ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ ยอดใหม่ก็แตก แต่ใบร่วง ก่อนหน้านั้นเนี่ย ทุกๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมจะใส่แต่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ มันก็ไม่มีการร่วงแบบหนักๆแบบนี้นะครับ ใบ ก็ยังหนาแน่น ยอดใหม่ก็แตกออกมา ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามชมดูเนี่ยก็จะเห็นสภาพต้นทุเรียน ของผมในแต่ละเดือนผมถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆชมทุกเดือนนะครับ มองเห็นความเปลี่ยนแปลง ปกติผมเลยไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี เพราะผลกระทบมันก็จะเป็นแบบที่ ผมถ่ายเพื่อนๆชมไปนี่แหละครับ นี่ ต้นไหนที่ สภาพ ใบหนาแน่นแบบนี้นะครับนี่ นั่นคือแสดงว่าใส่ ปุ๋ยเคมี ไม่เกินขนาด <laughs> ใบเก่าใบใหม่ยอดใหม่ที่แตกออกมา ก็ยังคงสภาพอยู่เช่นเดิมไม่ร่วงหล่น แบบนี้ครับ แต่ต้นที่ร่วงหล่นไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ กลับฟื้นคืนมาเช่นเดิม แต่ความเสี่ยงมันเกิดขึ้น อย่างต้นนี้ก็ใบร่วงหล่นลงเยอะเลยครับเพื่อนๆนี่ ใบหล่น ในขณะที่ ยอดใหม่ ก็พากันแตก เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ ระมัดระวัง การใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง ที่อยากบอกเพื่อนๆถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ